ดีครับ วันนี้เรามาลองว่าวกางเกงในนะครับ มีขนแซมมาด้วยนิดนึงนะครับอ่ะมาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าลมไม่มีเลยนะครับ เอาแค่ให้มันขึ้นพอว่ามันจะขึ้นหรือเปล่ามาดูกันครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าลมไม่มีนะครับ เอ้าหนึ่งสองสาม มีเกี้ยวหน่อยลูก ม้วนหางหน่อยเร็ว โอ้ดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตาม มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน แล้วก็เราดูตอนลมมีนะครับ ว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่า ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ นี่นะครับแต่ว่า ลมมันบ่มีครับมาเบิ่งตอนลมดีๆนะครับว่ามันขึ้นดีเท่าไหร่ โอเคครับ วันนี้ไม่มีลมนะครับ ก็รอตอนวันที่มีลมครับ ลมดีเราค่อยมาลองกันใหม่อีกรอบ ว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่า ไปดูติดตามกันคลิปนี้กับคลิปหน้าว่าจะทำอะไรต่อครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ